รากศปะขาววด่วนขณะนี้สถานการณ์ stroke หรือโรคหลอดเลือดสมองในประเทศไทยหรือที่คนไทยมทักรู้จักในชื่อว่าโรคอัมพัดพลาดมีอัตราการเกิดโรคสูงขึ้นอย่างต่อนเนื่องซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตและเป็นสาเหตุของความพิการมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยและนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคโ t กหรือโรคอมัมพาต โรคอ้วนไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงคนที่ชอบสูบุหรี่หรือดื่มเหล้าโรคหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไม่ออกกำลังกายเครียดและโรคพาไว้อยู่หายใจขณะหลับและเมื่อใดก็ตามที่หลอดเลือดในสมองของท่านแตกตีบหรือตันเมื่อนั้น โรคหรือโรคอัมพาตจะมาหาคุณแบบทันทีทันใดและนี่คือ5อาการอันตรายของผู้ที่เป็น stroke แต่เดี๋ยวก่อนให้จำง,ง่ายๆนะครับ b fast b fast b ที่เบิ่มเสียการทรงตัวแบบทันทีทันใด e g ี่อายตาเบลอเห็นภาพสอนแบบทันทีทันใด f น้องเฟสหน้าเดียวปากเดียว แบบทันทีทันใด A พี่อ้ามแขนขาอ่อนแรงยกไม่ขึ้นแบบทันทีทันใด S น้องสี่พูดไม่ชัดสื่อสารไม่เข้าใจแบบทันทีทันใดและ T คือเวลามีอาการพูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้นตามัวหัวหมุนมีอาการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีรีบไปโรงพยาบาลทันทีเหรอใช่แล้วครับ รอทุกๆ1น,นาทีที่สมองขาดเลือดเซลล์สมองจะตายไปสองล้านเซลล์ส่งผลให้ชีวิตของคุณสั้นลง2วันและหากอาการรุนแรงขนาดเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตอย่าลืมนะครับสตโตรกเป็นภัยเงียบที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดเมื่อมีอาการเหล่านี้พูดลำบากฝากตกยกไม่ขึ้นตามัวหัวหมุนให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที หรือโทรสายด่วน1669ได้ตลอด24ชั่วโมงแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเราเตือนคุณแล้ว o รอ Stroke คือโรคอมัมพาตรู้เร็วรอด